เคย นายกเคยบอกว่าขณะนี้ Club License Agreement มีเรื่องซึ่งสำคัญอยู่ในนั้นก็คือว่า ใน Club Licensing Agreement เขียนว่าใน รายการแข่งขันเดียวกันที่ใช้คำว่า อันควรคณะกรรมการอำนวยการแข่งขันไปและกฎหมายรวมทั้งกรรมการบริการฟุตบอล มีผู้แทนจาก สิทธิประโยชน์ด้วยฉะนั้นก็ควรที่ ในทางของ ฟุตบอลหญิง ซึ่งท่านเลขาก็บอก
แล้วศรีเกษนะครับ
ศรีสะเกษก็ยืนยันไปอุบล ยืนไปแล้วอ่ะยันไปแล้ว
ยืนยันไปอุบล
ส่วนว่าจะไปยังไงไปร้องเรียนกันยังไงก็ว่ากันไป ก็รับไปพิจารณาก็ยื่นมาครับและถ้าอีก36ทีมยื่นมาเราทำงานเราก็รับไปพิจารณา ส่วนจะให้ไม่ให้ คงเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเราอนุมัติเข้าไปแล้ว ก็โทรตรวจไป2 หนแล้วจะตรวจหนที่3อยู่ แล้วมันลำล่อ ใช่ไหมคุณไปฟังเขาได้ยังไงอ่ะ พื้นสนามผ่านไฟกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจ ถ้าไม่ผ่านก็เล่นเล่นตอนเย็นไปก่อน
ก็
ตัวแทนกองเชียร์ศรีสะเกษนะครับ อยากจะยื่นหนังสือ